สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับดองของเล่นวันนี้ก็เป็นคิวของ SPIN-VIPER Pearl Blue Special นะครับ VS Chassis อันนี้เป็น VS Chassis นะครับไม่ใช่ AR Chassis แล้วนะครับไอตัวของC-Wing Magnum กับ Great Blast Sonic เป็น AR Chassis นะครับโอเค ก็เก็บไปปึ๊บ ต่อมาจะเป็น SPIN-VIPER อ่ะให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ยังเท่เหมือนเดิม แล้วก็เป็น รถของใครวะไอเหยินอะจำชื่อไม่ได้แล้ว ประมาณนี้ Spin Next SPIN-VIPER Spin Cobra Spin อะไรไม่รู้ นะครับนี่ โทกิชิ ชื่ออะไรวะโทกิชิแต่เอ็มอะไรไม่รู้อะเนี่ย อ่ะโอเค มานี้ นี่แนวด้านข้างนะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรเพราะเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ นะครับ Special VR Chassis Special Edition อย่างเท่เป็นไงล่ะ ไปดูข้างในกัน เหมือนเดิมอันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็เหมือนกับ ตัว C-Wing Magnum C-Wing Magnum ใช่ถูก อาจจะลงก็ลงโอเคแบบนี้ก็ได้ ขึ้นมาแค่แนว ข้างในมีอะไรมีล้อสีน้ำเงินนะครับล้อสีน้ำเงิน เหมือนจะหนากว่าไอ้ Magnum กับ Sonic นะ โอเคล้อนะครับ โครงข้างในนี่โอ้โหยังวับอะ โครงข้างในของโซนิกนะครับโอ้ ทำสีมันดีมากเลยอะวับวาวมาก โอ้นี่นะครับนี่โค้งสีมุกนะโอ้โคตรสวยอะ แนะนำไปจัดผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ 300-400 นี่ละมั้ง โอ้สวยมากแต่ก็ยังไม่ประกอบอยู่ดีแล้วก็ล้อสีขาว นี่นะครับล้อขาว มอเตอร์แล้วก็อุปกรณ์เดิมๆที่แถมทุก ตัวนะครับโอเคเก็บไว้ในนี้เหมือนกันแล้วก็ เขาเรียกอะไรกระโปรงหลังไม่ใช่กระโปรงหลังเขาเรียก roller ข้างหลัง อันนี้เป็น VSHC นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกคืออะไรโอเค ต่อมาเป็นสติกเกอร์ SPIN-VIPER นะครับมีทั้งหมด อันนี้เห็น20เป็นตัวเลขเยอะที่สุด จบแล้ว20แผ่น 20 ชิ้นนะครับ อันนี้คือ SPIN-VIPER เฮ้ย สวย เหมือนเดิมมาใบปิดใบประกอบอีกแล้ว คลี่ก่อน คลี่ไม่ไป สักที่ขออภัย มาแล้วSPIN-VIPER Pearl Blue Special สวยสุดตอนนี้ ประกอบก็เหมือนเดิมนี่เห็นไหมครับ มันเริ่มต้นจากไอตัวแผงที่เป็นอลูมิเนียม สีอลูมิเนียมนะครับ สวยป่ะ แล้วก็ประกอบแบบนี้ ผม ดองมาประมาณ 6-7 ปีแล้วนะ ไอ้3กล่องนี้ 2กล่องเลย เพราะว่าโซนิกได้มาตอนแรกก็ประกอบเลยนะครับแล้วก็ซื้อไอ้พวกนี้ตามมาอีกทีก็ไม่ได้ประกอบมาจนถึงปัจจุบัน วัด เหมือนเดิม มอเตอร์ที่ปิดมอเตอร์ ปิดฐาน ปิดล้างฐาน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ประกอบ แค่นี้จริงๆ โอเค สำหรับใครที่ยังเล่นอยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เหมือนเดิมมีร้านที่แนะนำแถวแถวปทุม ก็จะเป็นเซียร์รังสิตนะครับ มีทั้ง ของใหม่ของเก่าภาคใหม่ภาคเก่าเครื่องบิน เรือรถถังอะไรหมดอะไรทั้งหมดที่เป็นของทามิยานะครับ ก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยดูเซียร์รังสิตนะครับ มีทุกอย่างให้เลือกสนามบาสก็มีนะแต่ผมยังไม่เคยดูเลย อยากไปเหมือนกันแต่ ยังไม่ได้ไปสักทีโอเคสำหรับวันนี้ SPIN-VIPER Pearl Blue Special ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย้